เอามีคนติดเชื้อ
Feeling too good. Yo, you okay? Did you get bit by a plague zombie?
โอเคไหมเพื่อน มาเนี่ย
Not my plague zombie brand of beer.
ยังไง เฮ้ยจับไม่ได้วะ แป๊บแป๊บแป๊บ อะไร อะไร ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้เรามาพบกับเกม State of Decay ต่อนะผม ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ช่วงมืดๆนิดนึงนะ ก็ผมคิดว่า อีกไม่นานก็คงจะเช้าละ
I wouldn't mind having a fighting gym in this place. To keep us all fit.
เอา สรุป quest ถูกคนปะเนี่ย น่าจะใช่นะ ก็คนนี้แหละมั้ง อ้าวแล้วไงต่อ อ้าว จู่ๆก็ ไม่ได้ทั้งนั้น เราต้องคุยกับตัวเองเหรอ แป๊บนึงนะผมขอดูหน่อย เขาบอกว่าให้เรา build fighting gym นี่นะฮะ โอเค บิวไปแล้วผม รอเสร็จนะ น่าจะต้องบิวถึงเวล2มั้ง อาจจะนะ แต่ตอนนี้เหล็กเราหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องไปฟาร์มเหล็กแถวๆนี้นะผม เมื่อครั้งที่แล้ว เราได้ลุยไปนะ แล้วก็โดน พวกซอมบี้ แล้วก็ โอ้โห เยอะมากๆนะผม ไล่ประกบเรานะ ค่อนข้างลำบากกันเลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะค่อยๆเดินไปละกันนะครับ อาจจะมีเสียงฝนเสียงอะไรหน่อยนะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเนาะ เพื่อนๆก็ ต้องระมัดระวังด้วยนะ เพื่อนๆก็คงจะฝนตกเหมือนกัน โอ้โห น้ำมันติดลบเฉย กรีดแน่ นั่นไง ว่าแล้วกรีดแน่ อะไรของมึง
Can't catch my breath.
มาเนี่ย อ๋อ นี่อ่ะ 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 โอ้ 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 นี่อ่ะ ตายทั้งทีเหอะขอร้อง โอ้ โคตรเซ็ง ไปครับผม
Locked.
กระแทกเหรอ ผมไม่ค่อยอยากกระแทกเลย แต่ก็ต้องกระแทกก็ไม่เป็นไร ได้น็อตมานะ มาแล้ว มันมาแล้ว ได้น็อต ขอเหล็ก ขอเหล็ก เอาละ
Definitely on their way now.
สวยงามมาก ตอนนี้เป็นฮีโร่ละ เอาเป็น stealth ดีไหม อย่าพึ่ง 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 นี่ไง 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 อะไร อะไร มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง fighting เราไป อุ้ย โอ้โห สว่างเมื่อกี้ ไม่ได้เรื่อง โอ้ โอ้ย โอ้ยไปแล้วโว้ย โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โหโคตรเยอะโอ้โห เอาแล้วไง ซอมบี้ตีบ้านด้วยนะฮะรู้เรื่อง ค่อยๆไป อาจจะมีเสียงฝนนะเพื่อนๆขออภัยนะ ฝนตกหนักนะ อาจจะมาได้สักครู่นะผม
I'm not gonna lie, we have a truckload of zombies coming in.
เอาละ ทีนี้ก็ รอซอมบี้
Stash some that should keep us a little while.
อาจจะ เริ่ม แรงนะ ของฟ้าผมเริ่มแรง เดี๋ยวผมจะอัพตัวเองก่อนแป๊บนึงนะเพื่อนๆอันนี้เป็นอะไรดีอันนี้เป็น stamina นะ ในการ loot ของนะ โอเค stealth น่าจะดีกว่านะผม endurance หรือ close combat ดี อันนี้แล้วกันนะ
We've got a full zombie siege underway here at the base camp.
มาแล้วครับผม ซอมบี้บุกนะฮะ บอกเลยว่ามันแน่ๆ1 นาทีนะผม ในการรับมือนะ รู้เรื่อง ทางนี้นะประตูนี้ประตูนี้ กระแทกทำไม เจอตะคิวผลักเข้าไป อุ้ย ล้มละจังหวะนี้เสร็จครับ เฮ้ยนั่นแน่
Can't do it.
เฮ้ย ผลักดิผลักดิผลักดิเอาดิเอาดิ ยังไงครับล้มแบบนี้ <laughs> เอาละ สนุกพร้อมกับเสียงฝนนะฮะ <laughs> รอบๆตรงนี้ ผมเห็นแล้วซอมบี้กรีด อะไรอะไร ลงไปนั่นแน่นั่นแน่
We're gonna get through this!
เฮ้ยเฮ้ยนี่อ่ะนี่อ่ะ
Watch the feral!
เวโล เฮ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหแม่งเอ้ย กระจับเลย งานงอกงานงอกเพื่อน ช่วยกูที เฟโล อ่ะมีอะไรวะ กระสุนโอเค เก็บน็อตไป เอากระสุนมา เอาละ โอ้ยหัวแตกไป โคตรเยอะ อะไรอะไรอะไร รับมือให้หนักนี่ไง นี่ไง
Yo, we got another wave headed our way.
ประสานงานขั้นเทพ
Get ready.
โอ้ยบทกระบาลแยก ใกล้เช้าแล้วครับผม 3 2 1 เย้แค่เคลียร์นะตอนนี้
They're thinning out! Keep fighting!
น่าจะเคลียร์แล้วมั้ง ผมคิดว่าน่าจะเขียนเอายัง อะไร หืม จะไม่เคลียร์กัน ไหนวะอ๋อดี จบสักที
For a while there, I thought we'd had it.
เฮ้ย เดี๋ยวเราไปฟาร์มของต่อแล้วเพื่อนๆเอารถไปเลยดีไหม โอเคเอารถไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะวิ่งไปฟาร์มตรงนี้แล้วกันนะเพื่อนๆน่าจะเป็นด้านหลังของโกดังนะ อาจจะมีอาวุธดีๆ เมื่อก่อนตรงนี้เคยเป็นบ้านแดงนะ <laughs> ตอนนี้ไม่มีแล้วครับผม มาลง ไปหาของก่อน อาจจะได้ของดีๆมา นี่เอา ลั่นๆเลย
Not much time before they get here.
ได้กระสุนมาครับผม แจ่มแมวมาก ตรงนี้หนึ่งตำแหน่ง ได้ปืนกับกระสุน ไหนวะ เนี่ย ยังไง หลัง ผัก เฮ้ยเกือบ โอ้ย อ๋อ อะไรจะมาจับวะ มันยากอะน้องนี่ไง โคตรเหนื่อย เราต้อง ใช้ของหนักหน่อยวะ
Not much time before they get here.
ค้อนนี่มันยังเป็นค้อนเบาอยู่นะ เฮ้ยจะมาจับเหรอจะมาจับเหรอ มานี่เลยเพื่อน มานี่เลย
There's a group of arms dealers nearby. The selection is huge, but the prices are high.
ยืนดูแล้วก็จับ กด
Maybe we should check it out.
แบบนิ่มๆ
Let's do it.
มีตรงไหนที่เราต้องไปลุยนะ เราต้องการเหล็กนะครับผม ดีไหม โอเคเดี๋ยวเราไปทำ quest ของ Warlord ก่อนแล้วกันนะ ทำ quest สักนิดหน่อยนะ อ้าวมันจะมากอดกันดีนะ โอ้ย ตอนนี้เราต้องประหยัดนิดนึงนะ ของซ่อมเราหมดแล้ว โอเค ไอคนที่เป็น คนซ่อมอาวุธเราก็ตายแล้วผม เดี๋ยว เราต้องเปลี่ยนตัวเหรอ เรียบร้อยนะ ให้ไปคุยกับคนนี้ โอ เค
Stay safe out there.
เรามียาแค่นี้นะกระสุนน้อยมาก กระสุนน้อยมาก ปืนไม่ได้เรื่องเลย เราจำเป็นต้องใช้ปืนนี้ว่ะพร้อมกับกระสุนนะ แล้วก็ยาเล็กที่มีอยู่ แล้วก็ระเบิดไฟเอามาก่อนแล้วกัน เผื่อผิดพลาดอะไรนะ ภารกิจให้เรามาตรง จุดนี้นะผม โอเค น่าจะไปพูดคุย อะไรสักอย่างหนึ่ง
Way too loud.
รู้เรื่องกันน่ะ ไปถึงอย่ารู้เรื่องเลย ว่าต้องเจอกับอะไร ค่อยๆไปนะครับผม พื้นที่ที่เราต้องไปนะ อีกเท่าไหร่วะนะ800 เมตรปะ โอเค เดี๋ยวไปให้ถึงก่อนละกันนะผม ใกล้ถึงแล้วครับเพื่อนๆ ตรงด้านหน้าเรานี่เนาะตรงนี้น่าจะเป็นบ้านแดงป่าวะ
I'm letting you in,
ผมไม่ใช่นะ
but don't do anything stupid.
หรือว่าเป็นบ้านแดงโอเคลง มันมีอะไรให้เราไปคุยน่าจะไปคุยกับเพื่อนๆมีอะไรให้เราช่วยเหลือเหรอ
<laughs>
หัวเราะไหมวะ
What part of no don't you understand?
โอเคมีกล่องซ่อม2 อันซื้อมา เขามีเหล็กขายกับปืนนะผมเอาแค่นี้แล้วกันนะ มีบาเลตด้วยนะ เราซื้อแค่นี้แหละเพราะเดี๋ยวเราต้องเก็บตังค์ไว้ เช่าบ้านด้วยนะผม <laughs> เก็บของระหว่างทางนิดนึงนะ ผมได้ของไปขายแล้วเพื่อนๆสวยงามมาก ตรงนี้คงจะเป็นน็อตอะยังไงว่าแล้ว เอาของไปขายคืนกำไรก่อน
How's it going?
I'm hoping to make a trade.
เอาไป
Interested?
Sure, I guess so.
Oh yeah, we can work with this.
เราต้องไปไหนวะ ไปดูนะ1,000 กว่าเมตรเนี่ยโอ้โหยังไกลเลยนะ เดี๋ยวเราซ่อมรถก่อนสักขวดหนึ่งแล้วกันสักกระป๋องหนึ่ง เอาสวัสดีเพื่อน มาทำอะไรวะนะ ไปครับผม เรากลับไปที่ตรงนั้นก่อนแล้วกันนะอย่าเพิ่ง คุยกับคนนี้นะผม เฮ้ยอะไรวะนึกว่าอะไรนอนอยู่800 เมตรนะก็เอาเรื่องอยู่นะผมความไกล เขาต้องรถเยอะไอ้คันรถคันนี้มันเลี้ยวดีนะ แต่ว่าข้อเสียคือมันวิ่งบนพื้นแบบเนี้ย มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผม แต่ถามว่าเรื่องการเลี้ยวการอะไรเนี่ย คือแบบดีมาก อ้าวเปโรนะผม กลุ่มแก๊ง <laughs> ไปแล้วครับผม จะบอกว่าไปที่บ้านเราอะทำงานจริงด้วย ที่บ้านมันมีอะไรวะเฮ้ยไม่ได้มองมัวแต่มองอ่าน quest เดี๋ยวเราไปที่ quest ก่อนแล้วกันที่บ้านก่อนแล้วกัน อุ้ยแม่ชนประตูเลยนะ ซอมบี้ spawn โอ้ยกระตุกนิดหน่อยจังหวะเมื่อกี้นี่ไง น้ำมันเราใกล้หมดแล้วด้วยโอ้ยเลี้ยวไปดี <laughs> ชนต้นไม้เต็มๆจอด เติมน้ำมันสักลิตร เอาน้ำมันมาเติมสักลิตรหนึ่ง ให้เต็มถัง สวยงามมากแล้วก็เก็บของไปที่ได้มา
Oh, man.
เรียบร้อยนะคอมพิวตนะ มัน quest อะไรวะเนี่ย quest ให้กลับบ้านเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมจะไปตรงจุดไหนดีเพื่อนๆ เดี๋ยวเราอยากไปฟาร์มแถวๆนี้ไหม เนี่ยแถวๆเนี้ย ค่อยๆไปทีละจุดแล้วกันนะครับ เราจะได้แบบว่ามีของใช้บ้างนะเพราะว่าผมเล่นแบบไม่มีของใช้เลยผม โอ้ยพังหมดรถ ไปครับผม ใกล้ถึงแล้วผมตรงนี้นะ จุดแรกที่เราจะฟาร์ม ซอมบี้มาเอาไงครับ วุบ ไปข้างหลัง
That won't work.
ผลักเฮ้ยผลักไม่ได้ นี่ไง โดนไปที จุกเลย นี่ไง นี่ไง โดนไปทีนึงรู้เรื่อง ในร้านนี้มีซอมบี้เหรอ โอ้โหยังมีนะ แน่แน่ เงียบเนียนเหรอ เนียนเหรอเนียนเหรอเนียนเหรอ เข้าไปนี่ไงนี่ไงนี่ไง มาเนี่ย อะไรอะไรครับซอมบี้โจรสลัดนี่ไง คอสเพย์อะคอสเพย์อะ จูบไปด้านหลังจับลวก แทงหัวออกก้อย ไม่ใช่ละ
Still got a zombie around.
มันมาเยอะแน่ โอเคได้สร้อยทองไปขาย ทำไมมันชอบมากันเลยตรงนี้ก็ได้
Cobweb. Oh, thanks.
โอ้โหโคตรเยอะ เอาสายเวทไป สายเวทไปหนึ่งแก้ว อย่ามายุ่งกับเรา นี่อ่ะ ล้มไหมไม่ล้มเหรอ โอ้โหไม่ยอมล้มด้วยเว้ย จับเด็ดหัวก่อน ผลักให้ล้ม ผลักให้ล้มให้หมด สวย นี่อ่ะนี่อ่ะ นี่อ่ะนี่อ่ะ นี่อ่ะหลัง ยังไงครับอีกคนนึง มาพอให้ อย่ามาห้าวกับพี่น้อง ถ้าฝีมือยังไม่ถึงขั้น อะไร นี่ไง ที่นี่เคลียร์เรียบร้อยแล้วผม โอเค รู้สึกว่า quest ยิม จะเสร็จแล้วนะ มีเซิร์ฟเวอร์นี้นะมาตรงบ้านเรา ใช่ไหม แป๊บนึงแป๊บนึงขอหาของก่อนเดี๋ยวค่อยกลับบ้าน โอเคเดี๋ยวผมหาของก่อน ไม่ได้เลย
Oh, good.
ขอเหอะขอร้อง โหได้ mod มา ผมทิ้งระเบิดไฟไว้กันเอา mod มา แล้วก็ทิ้งรับไปก่อนแล้วกันเอาระเบิดไฟมาก่อน หลังมาละไม่มีอาหารเลย ยังไงยังไงยังไงครับ ตายไปซะ โอ้ โคตรเหนื่อย
I gotta slow down.
โอเคได้พยาบาลแล้วไปแล้วโว้ยไม่อยู่แล้วโว้ย ตัวใครตัวมัน <laughs>
I'm so beat.
เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนดีกว่านะผม ที่บ้านเราต้องมี quest อะไรทักอย่างนะผมให้เราทำตอนเนี้ย เดี๋ยวเก็บไปก่อน mod พวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอยืมไปหลังรถก่อนเพื่อความปลอดภัย เรามี mod นะฮะเราสามารถใส่ได้นะผม อันนี้ใส่เรียบร้อยนะ โกดัง ใส่ไม่ได้ mod สีใส่นี่ไม่ได้ โอเคใส่นี่ได้นะ ไม่ได้ผมตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแบบ ต้องไปคุยใช่ไหม ต้องไปคุยกับผู้คนนะ ผมไปคุยคนไหนดีก่อนดีครับ ไม่มีใครอยู่ตรงนี้น่าจะนอนอยู่ด้านล่างกันหมด โอ้โหนอนอยู่ด้านล่างกันนะคนนี้อยู่ห้องนี้ใช่ไหม ไม่อยู่อยู่ข้าง นอกนี่
Who's in charge here, anyway?
นั่งคอตกเลยนะเพื่อน
That's about damn time.
ไหนคุยคนนี้ก่อนจะพึ่งนอนเพื่อนเลย
Shit. Sorry.
ไปละเดี๋ยวไปคุยกับคนที่อยู่ด้านนอกไกลๆนะประมาณ 1,400 เมตรค่อนข้างไกลอยู่
Way too loud.
น้ำมันเช็คก่อน พออยู่ครับผมไป ถ้าถนนโล่งแบบนี้ก็สบายนะฮะ แต่ถ้าชีวิตจริงนี่มีซอมบี้แบบนี้ก็ไม่ไหวนะครับผม ผมคงจะขนลุกน่าดูนะ <laughs> เพื่อนๆก็คงจะเป็นเช่นนั้นนะ เดี๋ยวเรากลับมาทำ quest ของเซิร์ฟเวอร์นี้นะ ตอนนี้เราไปตรงนู้นก่อนนะครับผม เราต้องจำเป็นต้องทำนะ เพราะว่าเราจะได้เพื่อนใหม่ใหม่บ้างนะโดดไปเลย โอ้โห ปาร์ตี้ได้อยู่ตรงนู้นนะ ถ้าวิ่งไปทางซ้าย ไปแล้วครับผม มันยังตามมาเกาะอีกนะ <laughs> ถ้าเป็นกระบะนี่คือแบบ ไปรวดได้เลยนะ ไม่มาติดขัดแบบนี้นะ เฮ้ยจะบอกนะว่าบ้านแดงฝั่งนั้นนะ ผมจำได้ว่าตรงนี้มันจะมีบ้านแดงอยู่ครับผม ตรงโกดังเนี้ย ตอนนี้ไม่มีนะ มันจะมีโกดังฝั่งหนึ่ง โอเค ไม่เป็นไร ไม่น่าจะมี ไปครับผม เดี๋ยวดีๆหน่อย
Seems like somebody cleaned this place out.
จอดดีๆ แล้วก็เข้าไปคุยแบบดีๆ มีอะไรให้ช่วยเหลือครับคุณพี่
Hey, a beer in the morning is the best way to survive the apocalypse, don't you think?
พาไปแย่300 เมตร โอ้โห
I couldn't say.
อะไรกันวะเนี่ย มาเลย ไปครับผม ไม่ไกลนะ ถือว่าแค่นี้ไม่ไกลมาก ไปตรง อ๋อ ไปโรงปั่นไฟเหรอ ไปตรงนี้เหรอเนี่ย
Oh God. Oh, sorry.
เอามีคนติดเชื้อ
Not feeling too good.
Yo, you okay? Did you get bit by a plague zombie?
โอเคไหมเพื่อน มาเนี่ย
Not my plague zombies brand of beer.
ยังไง เฮ้ย จับไม่ได้วะ แป๊บแป๊บแป๊บ อะไร อะไร ล้มไปก่อน
We can all take a breather.
จัดการ เลยเพื่อนโอ้โห เพื่อนไม่ จัดการเว้ย
Infestations are under control now.
อะไร อะไรของมัน เป็นไรเพื่อนเนี่ย
You're all right in my book.
ให้เราหาของนะ หากระสุนให้เขาหาเหล็กให้เขาไม่ใช่กระสุนพูดผิด หาน็อต หาน็อต แล้วก็อาศัยหาอย่างอื่นให้ด้วยแล้วกัน ขอระเบิดเถอะขอร้องไม่มี เอาไป เลย 25 ตัว
Thank you. Like, seriously, thanks.
ตอนนี้เขาน่าจะเป็น
Hey, you're not dead.
Yo, wanna trade?
เขามีระเบิดไฟนะผมจัดเลยดีกว่าระเบิดไฟนะผม
Sure.
โอเคเขายังไม่เป็นเฟรนแล้วนะเดี๋ยวเราไปหา เซิร์ฟเวอร์นี้ก่อนแล้วกัน
I'll be right there.
ใกล้ๆนะไม่ไกลมาก เอาละผมว่าเข้ามาตรงนี้ยุ่งแน่ จอดเอาหน้าออกนะผม ให้ถูกหลักอนามัย แล้วก็ฟาร์มแบบดื้อๆแท้
Hell yeah.
เป็นไง มีที่ไหนนะครับวิ่งมาแล้วก็ฟาร์มแบบดื้อๆ <laughs> เดี๋ยวเราวิ่งไปหาคนนี้ก่อนนะ
I've definitely felt better than this.
แล้วก็ ต้อง give painkiller ให้เขานะผม
I hope I can return the favor someday.
โอเค ผมมีพอดีนะ
I'm so tired of being on my own.
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
I can't keep doing this.
หาของแป๊บ ได้กระสุนมา อันนี้ได้อะไร
That's pretty heavy.
โอเคเป็นของที่แบบเอาไว้ใช้ทั้งนั้นเลยนะ ไหนมีอะไรคุณพี่เขาต้องการเข้าร่วมด้วยนะ เขามี skill ทำอาหารโอเค
You're awesome.
ชัวร์เลย
Thanks for letting me join up.
โอเค
Let's get you home.
ผลบวกเขาค่อนข้างดีนะ
Yeah?
ถือว่าเจอคนที่ดีเลยนะตอนเนี้ย เอาเรื่อง เอาละ
Oh, that was dumb.
ลั่นๆ ไปนะผม
I'm already full up.
Heads in multiple directions.
หั ก ล้มแล้วแล้วก็ ซ้ำ หัก หัก หักให้ล้มหักให้ล้มแบบนี้ เราไปอุ้ยโดนจังหวะเมื่อ กี้
Okay, running on empty.
หวดไม่ทัน นี่ไง อ๋อ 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 เอาอะไรของมันวะเนี่ย เอาแล้วเพื่อนผมอะ จะกามดิเพื่อน น่าจะไม่รู้นะ โอ้ยตีพลาดไปตีตัวนึง สวยงามมาก ไปขึ้นรถให้ไวเลย แล้วก็กลับบ้าน เอ้าเฮ้ยผมกดลงทำไมเนี่ยโอ้ย
Get rid of it!
กดลงผิดนะไปกดลงเฉย เฮ้ยเดี๋ยวรถพังโอ้โหจนได้ แม่งเอ้ย เดี๋ยวผมขออนุญาตขับรถไปตรงนั้นก่อน กินยาก่อน
Running low on that.
เพื่อความปลอดภัยนะ ลง อุ้ยไม่ทันโอ้ยเดี๋ยว
Fire in the hole!
โอ้เอาเฮ้ยล้ม เอาเฮ้ยโอ้โห <laughs> อะไรวะเนี่ย ลุก กินเลือดไม่ทัน เนี่ย
The last one.
<laughs> โคตรซุย โอ้ย ไม่ทันนะครับ เดี๋ยววิ่งก่อนแล้วกัน โคตรเซ็ง ตอนนี้เพื่อนๆได้ยินเสียงฝนหนักมากเลยนะ ฝนตกหนักมากเลยนะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะเดี๋ยวผมขอซ่อมรถแล้วก็ขับไปก่อนแล้วกัน
We have a freak nearby.
ขับอย่างนี้ก็ เท่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะผม เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาลุยกันนะตอนนี้ก็ไม่ไหวแล้วผมสภาพอากาศนะฮะดังมาก แล้วเดี๋ยวเจอกันนะผมในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ